ขอเลยฮะ กด subscribe ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ กดเลย ติ๊ง นี่ มา โอ้ โหประตูหนีบมือโอ้ยตาย หลังไม่ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยตายโอ้ยตาย ชนเสาโอ้โห หลังไม่ดีได้ครับพี่ครับครับเดี๋ยวผมจะฮะอุ้ยตาย อุ้ยตายกำลังคุยงานแต่แบตหมดฮะ หลังไม่ดี หลังไม่ดีหลังไม่ดีก็เปลี่ยนรางสิครับเปลี่ยนมันทั้งบ้านไปเลย อย่างที่บอกไปนะฮะรางไม่ดีนี่นะเปลี่ยนรางซะเลยแล้วกันที่พูดถึงคือรางน้ำนะครับนี่ฮะโอ้โหเหมือนยืนต้อนรับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ก้วง
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนจาก
อควาไลน์โปรทาเก็ตจำกัด
โอเคอีกสองท่านนั่นคือ
อันนี้เป็นทีมงานติดตั้งรางน้ำฝนครับ
ครับผมอันนี้คือติดตั้งผมเรียบร้อยแล้วนะ
ถูกต้องครับ
เสร็จหมดแล้วเพราะว่าช่วงนี้รางไม่ดีมาพูดกันถึงรางนะฮะรางน้ำของอควาไลน์เนี่ย
ครับผม
แตกต่างจากคนอื่นยังไงอะครับพี่
ข้อดีของเรานะครับ เป็นเหล็ก กาวไนท์นำเข้าจากสวีเดนนะครับรางของเราแข็งแรงกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอน เพราะว่าเป็นเหล็กกาวไนท์ผ่านกระบวนการ hot dip galvanize อยู่ที่
ครับ
275 กรัมต่อตารางเมตรครับผม
ไอ้ขั้นตอนนี้มันสำคัญยังไงอ่ะ
ขั้นตอนตรงนี้คือ เวลาที่มันชุบแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นสนิมมันจะไม่มี
อ๋อมันเกี่ยวกับสนิมไง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
คือถ้าเกิดชุบแบบว่าในขั้นตอนที่ดีสนิมมันจะเกิดได้ยากมากอันนี้คือไม่เกิดเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับใช่ครับไม่เกิดเลยครับ ใช่ครับ
เฉียบเฉียบเฉียบ
ของเรารับประกัน 30 ปีครับ
30 ปี
ถูกต้องครับคุณ
ใช้กันจนลืม
ครับลืมไปเลยครับกล้องครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน เห็นว่าการรับน้ำหนักก็ดีด้วย
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
การรับน้ำหนักที่ดีเพราะว่าจะมีเรื่องของตะขอนะครับ ตะขอของเรานี่ครับหนึ่งตัวนี้
เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นเลเซอร์เวลาชี้ให้ลูกค้า ดูหน้างานครับ
นี่อุ้ยตายไว้กี้ชอบจังเลยอ่ะต่อเชิญเล่าเลยฮะ
ขอยืม
โอ้โหไม่มีคงมีเคิร์มมากูเลย แหมทวงเลยด้วยนะ ทวงไวด้วยนะ
โอเคครับ
ครับ
ตรงนี้ครับ
ครับ
ตะขอหนึ่งตัวครับของเราสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า110
ฮะ
กิโลกรัม
ฝนตกหนักมากๆน้ำไหลมาเยอะๆเขาก็รองรับไหว
ครับผม รองรับน้ำได้ครับ1จุดท่อน้ำลงของเราเนี่ยสามารถรองรับน้ำได้200 ลูกบาศก์
และจุดเด่นอื่นๆนะฮะ
จุดเด่นอื่นๆคือตัวนี้ครับในเรื่องของสีนะครับ
ครับ
ตัวสีเนี่ยเรามีเฉดสีให้เลือกประมาณมากกว่า10 สี
อาทิเช่นสิ
สีขาวสีน้ำตาลสีเทาสีดำสีเทากาไฟ สีเงินเมทัลลิกพวกนี้ครับ
ก็แทบทุกสีอะที่คุณต้องการอะซึ่งส่วนมากก็เป็นสีพื้นฐานเนาะ
ครับถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
คือใช้ได้ทุกบ้านทุกแนว
ใช่ครับ
พี่ครับพี่นั่งพักตรงนั้นก็ได้ขอบคุณมาก <laughs> สงสารเนอะแล้วก็มาให้เขายืนอยู่ได้ <laughs> เอาโอเคนะฮะก็คือเก็บงานให้เรียบร้อยหมดเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมมีจุดเด่นอื่นอีก
จุดเด่นอื่นก็คือในเรื่องของตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายในเรื่องของลักษณะรางก่อนนะครับ
ได้
ของเรานะครับเป็นรางครึ่งวงกลมนะครับความกว้างของเราเนี่ยขนาด6 นิ้ว
อ๋อจะโค้งอย่างนี้เลย
ใช่ครับเป็นรางสไตล์ครึ่งวงกลมครับ
อ๋อโอเคมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างแบบว่ารองรับน้ำเนิ้มอะไรได้ดีเนาะ
น้ำมันจะไหลได้โฟลว์ได้ง่ายกว่าแล้วก็ในเรื่องของท่อน้ำลงจุดท่อน้ำลงของเราเนี่ยมีขนาด3 นิ้วซึ่งใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นเขา
ก็จะใหญ่กว่าปกตินะ
ต้องครับใช่ครับ
อ๋อนี่ไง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  อ๋อนี่ไงหูใหญ่มากนะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้น้ำก็จะระบายได้ดี
ใช่ครับระบายได้เร็วกว่า
ได้เร็ว ไม่ล้น
ถูกต้องครับ
โอ้เฉียบขาด
ตรงนี้นะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าที่กรองขยะครับ
ฮะ
ซึ่งยี่ห้ออื่นโอเคไม่มีอยู่แล้วครับมีของเรายี่ห้อเดียวครับ
ไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็น
ครับผม
โอ้โหนึกว่าเครื่องดูดฝุ่น อ๋อเรากรองไว้นี่แล้วเหรอ
ครับใช่
โอ
ข้อ้ดีของเขาก็คือจะไม่ทำให้บ่อพักของคุณบ้านของคุณก๊อฟเนี่ยอุดตัน
ไอ้นั่นผมเห็นอะมันเหมือนเป็นกลวยๆนั่นมันคืออะไรครับ
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าจุดท่อน้ำลงครับคุณก๊อฟกรณีที่มีจุดท่อน้ำลงแล้วพี่ช่างจะมีการปาดรางแล้วก็เอาจุดท่อน้ำลงไปสวมใส่ให้
คือปกติเนี่ยถ้าหากว่าเป็นรางน้ำทั่วไปเนี่ยนะฮะไอ้ตรงท่อน้ำลงเนี่ยมันจะไม่ออกเป็นกลวยแบบนี้มันจะแบบเป็นท่อเนี่ยแล้วมันก็ตรงต่อไปเลยถูกไหม
ใช่เป็นจ้ำไปเลยครับ
มันจ้ำเข้าไปเลยน้ำบางทีมันระบายไม่ทันไงแต่อันนี้มันแบบมันออกมาได้เยอะกว่าไงใช่ไหมเออดี
ใช่ ท่อของรางของเราที่เรานำเข้ามานะครับ
ฮะ
จะยาวเส้นละ5 เมตรเขาเรียกว่าเป็นจานต่อแบบคลิปล็อก
คลิปล็อกคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับการต่อแบบคลิปล็อกคือการใช้ตัวข้อต่อรางเอามาชนกันครับผมแล้วก็มีลูกยางหนุนป้องกันน้ำรั่วครับผม
อ๋อ เพราะฉะนั้นคือโอกาสที่น้ำมันเดินมาเนี่ยคุณผู้ชมโอกาสที่มันจะรั่วระหว่างทางเนี่ย
ครับ
คือแทบไม่มีเลยแหละปกติเนี่ยใช้เวลาทำงานเนี่ยฮะใช้เวลาทำงานนานไหม
บ้านของคุณก๊อฟนี่ประมาณ2 วันได้
เฮ้ย
ครับผมติดตั้งรวดเร็วครับ
2 วันเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเร็วมากนะ
โดยมืออาชีพครับคุณก๊อฟ
สุดยอด
ครับผม
เฮ้ยผมเห็นตรงนี้มีอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยเนี่ย
ตัวนี้นะครับ <coughs> 3 ทางวายตัวนี้จะช่วยในเรื่องของระบายอากาศที่อยู่ข้างใต้ดินนะครับ
ครับโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่าทำแล้วรอบบ้านของผมสวยงามขนาดไหนผมบอกเลยว่าสวยเก๋และเท่มากไปชมครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมรางน้ำที่เรียกว่าเป็นงานศิลปะใหม่ของผมเนี่ยนะฮะมาดูรางน้ำเก่าเท่าก่อนนี่ดูดินี่ไงเนี่ยสิ่งที่คุณคุ้นชินไงฮะเนี่ยฮะ เหล็กแบบว่างอไปงอมานะแต่ถ้าหากว่าใช้ของยี่ห้อ
อาควาไลน์
จะเป็นยังไง
จะไม่เป็นสนิมรับประกันสินค้า30
นี่
ปี
สุดยอดไปดูของจริงไป นี่คุณผู้ชมครับนี่พอติดแล้วอู่มันสวยงามเนาะดูแบบว่าบ้านหรูมีระดับ
บ้านของคุณก๊อฟสไตล์ modern ต้องใช้สินค้าที่เป็น modern แบบนี้แหละครับถูกต้องแล้วครับ
คุณนี่ขายเก่งจริงๆพับผ่าเถอะ คุณผู้ชมนี่ผมพามาคุณผู้ชมผมให้ดูอันนี้นี่ พี่ก้วงแนะนำเลยนะนี่อันนี้คือพี่ก้วงแนะนำพี่ก้วงบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยฮะบริเวณที่ชั้นบนนั่นนะครับนะตรงหลังคาบ้านเราคุณผู้ชม ตรงนู้นน่ะยังไงก็ควรที่จะต้องติดรางน้ำ
ถูกต้อง
ถูกไหมไม่ติดไม่ได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ ไม่ติดไม่ได้ครับ
ลงหลังคาบ้านเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมคือน้ำหนักเขาจะเยอะมาก
ใช่ครับ
เยอะมากอย่างบ้านผมเนี่ยฮะผมมีส่วนต่อเติมเป็นครัวอยู่ด้านหลังพอน้ำหนักฝนตกลงมาเยอะๆมากเนี่ยคือนึกภาพนะคุณผู้ชมนะอยู่บนหลังคาอย่างนี้นะตกมาปุ๊บคือน้ำลงมาเหมือนน้ำตกอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกป่ะ มันจะออกมาเยอะมากนะฮะหลังคาตรงครัวมีสิทธิ์พังได้ง่ายมาก
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามีรางน้ำปุ๊บ
มันจะช่วยซอฟในเรื่องของหลังคาตรงที่น้ำตกตรงนั้นนะครับเพราะว่าน้ำที่ปกติแล้วมันจะตกลงหลังคาทีนี้น้ำมันก็จะไหลตามท่อลงมา
ครับ มันก็มาตามท่อเอางี้นะเราคุยกันแบบว่าตรงๆซื่อๆภาษาชาวบ้านนะในเมื่อคุณนะฮะเสียเงินนะครับทำรางน้ำไปแล้ว
ใช่ ครับผม ครับผม
เราทำให้มันเป็นงานศิลปะที่โชว์อยู่บริเวณรอบบ้านเราไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช้เป็นเครื่องประดับบ้านของได้
เก๋ด้วยทันสมัยด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ต้องครับ
โอเคคุณผู้ชมครับอันแน่อันแน่ถามหาเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาที่บริษัทอัลคาไลน์โปรทาเกตจำกัดนะครับ
ครับ
เราและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับรางน้ำฝนของเรานะครับสามารถตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ต้องการ
ได้ทุกรูปแบบ
ได้ทุกรูปแบบครับคุณครับ
รับรองว่าบ้านคุณจะดูทันสมัยดูดีขึ้นมาเลย
ใช่ครับที่สุดเลยครับ
นะครับโทรตามไปดูพื้นที่ได้
ได้ครับ
นะฮะไปทั่วประเทศเลยไหม
ทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โหเฉียบขาดจริงเลยเบอร์โทรขึ้นตรงนี้เลยปึ๊บ
นี่เลยครับ
เก็บไปก่อนนะอันน่ะอยากจดใช่ไหมเอาลงมานี่ฮะไปครับนี่เบอร์โทรครับนะออนไลน์นะออนไลน์มีไหม
ออนไลน์มีครับมี
Facebook
Facebook ครับ
ก็นี่ฮะนี่ฮะนี่คือ Facebook ครับเข้าไปดูได้เลยครับผมมีตรงไหนไหมไลน์แอดมีไหม
ด้านนี้เลยครับด้านล่าง มีครับ
ไลน์แอดเอาลงมาตรงนี้ฮะนี่ฮะไลน์แอดไปครับ
อยู่ด้านล่างอีกเช่นเดียวกันครับ
เฮ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยขอบคุณพี่ก้วงมากนะ
ได้ครับ
บ้านผมสวยมากเลยถูกใจมากๆและแล้วจากลางร้ายก็กลายเป็นรางดี
ยินดีครับคุณก๊อฟ
สุดยอด คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ